สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง JIPATA นะครับก่อนอื่นนะครับต้องฝากทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกับกด Subscribe กดไลค์ให้กับคลิปของผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการ หาพระสวยๆแต่ละรุ่นมาให้ชมกันต่อนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมาให้ชมใน รุ่นของรุ่นกฐิน9อารามเมืองแม่กลองนะครับซึ่งเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นของวัดจุฬามณีนะครับซึ่งสร้างในปี 2563 นะครับซึ่งออกบุญให้กับกฐินด้วยกัน9วัดนะครับด้วยกันนะครับของเมืองแม่กลองนะครับซึ่งในเนื้อนี้ที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับเป็นเนื้อเงินนะครับซึ่ง จำนวนจัดสร้างเนี่ยก็ไม่เยอะนะครับเนื้อเงินอันนี้เป็นเนื้อเงิน จำนวนจัดสร้างจะมีด้วยกันทั้งหมดแค่ เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ 1,599 เหรียญซึ่งในขณะนั้นออกให้บูชาเหรียญละ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทแต่เหรียญนี้ผมได้มาในราคา 2,200 บาทนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ ยังสามารถเช่าหาบูชาได้อยู่นะครับ อีกเนื้อหนึ่งนะครับที่ส่วนใหญ่จะพบเจอกันมากก็คือเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับซึ่งจะมีทั้งหมด 30,000 เหรียญด้วยกันนะครับจัดสร้างนะครับ อันนี้ขอมาชมเหรียญเงินแล้วกันนะครับเป็นเหรียญที่เพิ่งได้มาเดี๋ยวขออนุญาตแกะ ให้ทุกคนได้ชมกันเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ มาแล้วครับ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเราดู ด้านหน้านะครับก็จะเห็นว่าโอ้โหมีความสวยงามนะครับผิว เรียบตึงสวยงามมากนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นองค์ ท้าวเวสสุวรรณโณนะครับโดยด้านล่างนะครับรุ่นนี้ก็จะมีพญาปุริศาสด้วยนะครับอยู่ด้านล่าง ตรงนี้บริเวณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้า องค์ท้าวเวสนะครับ สวยงามคมชัด นะครับ ชายผิวนะครับ มีความสวยงามด้าน ขอบเหรียญนะครับ ขออนุญาตนะครับ ด้านขอบเหรียญก็เป็น ลายกระหนกเกลียวนะครับสวยงาม ในส่วนของเนื้อเงินนะครับหูเหรียญจะไม่เจาะนะครับจะไม่เจาะหูเหรียญ นะครับเป็น หูตันแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับเนื้อเงิน นะครับด้านหน้าเหรียญเนี่ยจะไม่มีโค้ดกำกับใดๆทั้งสิ้นนะครับจะเป็นผิว เรียบตึงสวยงามแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ ตัวตัดของเหรียญนะครับ นะครับเรามาชมด้านหลังของเหรียญกันนะครับ บริเวณด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะมี run number นะครับ ซึ่งแน่นอนครับเมื่อสักครู่ที่ผมบอกไปมีทั้งหมด 1,500 นะครับ 1,599 เหรียญนะครับ 1,599 เหรียญ ในเนื้อเงินเนาะนะครับอันนี้ของผมก็จะเป็นเลข3หลักนะครับบริเวณนี้จะเป็น run number นะครับ แล้วก็จะมีโค้ดนะครับ ต่อโค้ดอยู่บริเวณนี้ นะครับสำหรับเนื้อเงิน นี่ครับ นะครับ มีเขียนว่า นะครับ บริเวณด้านบนนะครับเขียนว่าเจริญมั่นคงดีตลอดกาล นะครับในส่วนด้านล่างก็จะเขียนว่าวัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ที่ระลึกบูรณะ9อารามนะครับมียัน สวยงามนะครับเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสะสมบูชานะครับ มีความสวยงามนะครับและราคาก็ยัง เช่าหาได้อยู่นะครับ ไม่สูง ขณะนี้ทางวัดก็น่าจะยังมีให้เช่าบูชาอยู่นะครับ ดูด้านข้างครับให้เห็นว่าผิวกระจกโอ้โหขึ้นสวยงามมากครับเนื้อเงิน จริงๆเป็นอีกรุ่นนะครับที่ผมแนะนำนะ ว่า ควรจะมีไว้บูชานะครับ เช่าเหรียญเดียวเหมือนทำบุญ9วัดเลยครับเหมือนทำบุญ9วัดเลยครับนะครับความเป็นผิวกระจกของเขานะครับ สวยงามมากจริงๆครับ ในส่วนของกล่องนะครับในส่วนของกล่อง ขออนุญาตนะครับ ในส่วนของกล่องนะครับด้านหน้ากล่องนะครับถ้าเป็น เนื้อเงินนะครับจะเป็นกำมะหยี่สีเขียวนะครับด้านหน้ากล่องก็จะเขียนว่าเหรียญท้าวเวสสุวรรณโณนะครับ กฐิน9อารามเมืองแม่กลองนะครับ ชื่อพระอาจารย์อิฐนะครับวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงคราม นะครับยังไงก็ฝากนะครับ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่วย กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับปุ่มแดงๆนะครับกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการหา นะครับ พระเครื่องต่างๆนะครับมาให้ทุกท่าน ได้ชมนะครับเพื่อจะได้ช่วยในการตัดสินใจในการเช่าบูชานะครับอย่างน้อย ทุกท่านยังไม่ได้เช่ามาบูชานะครับก็ยังสามารถมาศึกษาดูก่อนว่า รูปทรงแบบนี้นะครับลักษณะเหรียญแบบนี้เราพอที่จะ นะครับ ชอบแล้วก็เช่าบูชาได้ไหมนะครับ ตอนนี้ราคาก็อยู่ประมาณนะครับ ที่ผมได้มาก็ 2,000 กว่าบาทเนาะณวันนี้ที่คลิปออกไปไม่แน่ใจว่าราคาจะขยับขึ้นอีกไหมนะครับ แต่ก็อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่สวยงามนะครับ มีพญาปุริศาสตร์อยู่ด้านล่างด้วยนี่ผมชอบมากตรงนี้นะครับ เพราะน้อยรุ่นนะครับที่จะมีครบแบบนี้นะครับ ด้านหน้าองค์ปู่เวทก็สวยงามนะครับ สวยงามครับ ก็ ผมลาไปก่อนนะครับ กับคลิป วันนี้นะครับ เกี่ยวกับ เหรียญจำปี 9 อารามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ